จากใจคนมีรอยสิวเยอะมากๆ ไม่เคยคิดว่าการลงแป้งแค่ตัวเดียวอะจะปกปิดรอยสิวเราได้ จนได้มาลองตัวนี้ ตัวเนี้ยก็คือ Skinsista Dream Light Foundation Powder SPF 35 PA 3บวกจะเป็นแป้งผสมรองพื้นสูตรช่วยบำรุงผิวพร้อมดูแลผิวที่เป็นสิว มาดูชัดๆกันอีกรอบ ปึ้ง โอ้ทุกคนปกปิดแบบเบลอรูขุมขนไปหมดแล้ว และฉายาวงในของแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือแป้งหน้าเบา ให้ความปกปิดแต่เบาสบายผิวมาก เทียบข้างที่ลงแล้วกับข้างที่ยังไม่ลงนะคะ อย่างที่หลายคนรู้กันนะคะว่า Skinsista เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่เก่งๆ เรื่อง skincare ลดสิวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะที่ออก makeup care อย่างแป้งลดสิวตัวนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะแก้ปัญหาผิวไปพร้อมกับการแต่งหน้า แป้งตัวเนี้ยคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ไม่ต้องกลัวอุดตันผิว เดี๋ยวเราจะมาลองจุดนี้กันว่าสิวแดงๆจะปิดได้ประมาณไหน จะแต้มซ้ำแล้วก็กดลงไปอย่างนี้ แล้วก็อย่าพึ่ง เพราะถ้าเราจะใช้แค่แบบแป้งอะแต่รอยค่อนข้างแบบฝังลึกอะให้ทำการบิวเพิ่มนะคะอ่ะรอยเข้มๆพร้อมสะเก็ดแผลก็จะปกปิดได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ finish งานผิวคือลงแค่แป้งเลยนะคะ Finish look นะคะ งานผิวคือใช้แค่แป้งของ Skinsista เลย อันเนี้ยคือเราไม่ได้ไปลงคอนซีลเลอร์หรือว่าไปลงรองพื้น cushion เพิ่มนะคะ คืออยากให้เห็นความปกปิดว่าถ้ารอยเยอะๆรอยหนาๆรอยฝังลึกเนี่ยความปกปิดก็คือไม่ได้สามารถปกปิดได้ขนาดนั้น มีความปกปิดตั้งแต่ปานกลางไปถึงมาก แต่จะให้ความผิว matte คุมมันที่คนเป็นสิว love มากๆ แป้งตัวเนี้ยอย่างที่บอกเลยว่าเป็นแป้งที่ออกมาสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะ หรือว่าใครที่ไม่เป็นสิวแต่กลัวการอุดตันไม่ชอบการแต่งหน้า กลัวแบบแต่งหน้าแล้วแบบสิวจะขึ้นเพิ่ม ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้บอกเลยว่าให้เปิดใจลองใช้จะหลงรักน้องแน่นอน